7. พุทธสัญญกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระพุทธสัญญกะเถระ พระพุทธสัญญกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 57 เมื่อครั้งพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี ผู้เลิศในโลกทรงปรงพระชนมายุสังขาร แผ่นดินหมื่นจักรวาลทั้งสมุทรสาครก็หวั่นไหว 58 แม้วิมานของข้าพเจ้าสูงกว้างยาวสะอาดและงดงาม มีพวงมาลัยเป็นที่ห้า ก็ยังไหว เพราะการที่พระพุทธเจ้าทรงปรงพระชนมายุสังขาร 59 เมื่อวิมานไหวแล้วข้าพเจ้าเกิดความสะดุ้งว่า เกิดเหตุอะไรหนอ แสงสว่างเจิดจ้าได้มีแล้วเพื่อประโยชน์อะไร 60 ท้าวเวสสวรรณมาณที่นี้แล้ว ทำมหาชนให้เย็นใจว่า ภัยที่จะเกิดแก่สัตว์ไม่มี ท่านทั้งหลายจงมีความตั้งใจเคารพเถิด 61 ช่างน่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้าช่างน่าอัศจรรย์พระธรรมช่างน่าอัศจรรย์ การที่ข้าพเจ้าได้มาประจวบกับพระศาสดา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแผ่นดินก็ไหว 62 ข้าพเจ้าประกาศพุทธานุภาพแล้ว จึงบันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป ในกัปที่เหลือข้าพเจ้าได้ทำกุศลไว้แล้ว 63 ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ความทรงจำไว้ในครั้งนั้น 63 ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ความทรงจำไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติ นี้เป็นผลแห่งความทรงจำในพระพุทธเจ้า 64 ในกัปที่14นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระนามว่าสมิตตะ ผู้มีความเพียร มีพลานุภาพมาก 65 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระพุทธสัญญกะเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ พุทธสัญญกะเถราประธานที่7จบ